ครับ การเอาพึ่งของเสียโดนะครับ พรานโด
อย่าถ่ายเลย
กิ่งมันจะหักไหมนี่โด
น่าจะหัก
เอาเอาไฟออกเรื่องงั้นน่ะ
ยี่
ถางก่อน
อู้น้ำโคตรเยอะอะ
ใจไม่คม
ฮะ
น้ำอย่างเยอะเลย
นั่นเละ
ใจไม่คม
ปิดด้วยไอ้เฮีย
หัวรถดี
ตัดว่าเองก็ตัดวะ
ตัดไหน
ตัดโคนอันนี้มันน่ะ ตัดได้ ตัวเองเบาขนาดนั้น
แต่มันถือไม่ได้
นะครับสองพรานครับ
แต่มันถือไม่ได้ไงลุง
พรานส่วนกับพรานปรังนะครับ
เฮ้ย มึงเตะกูทำไม
แต่มันถือไม่ได้ไง
อย่าให้ อย่าให้มันชำรุดเด้อโด
แพ้
เอ็งเอ็งหักก้อนเออตัดก้อน
ถางก่อน
ตัดเลย
กดไอ้สีแดงผ่ายัง
หายแล้ว
ไอ้ตะแววมาตัดเลยลุง
ตัดตรงไหน
นี่
ลุงลุงแกล้งแล้วลุง
เฮ้ย
ไปวิ่ง
ลุงโดนทับลุงโอ้ลุงยก
เฮ้ยลังไม่เป็นไรลังไม่เป็นไรลังไม่เป็นไร
เอ้ยลุง
ลังไม่เป็นไรบอกแล้วลุง
จะมาแล้วพึ่ง พึ่ง
ลุงน่ะตัวอ้วนนะ
เฮ้ยพึ่งได้
ลุงลังไม่เป็นไรลุง
พึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ขีด
นี่คืนหายเลย นี่นี่นี่พึ่งไม่เป็นไร
คนหายไปไหนแล้ว
นี่นี่นี่พึ่งอยู่นี่เฮียหักเลย
มีฟันไหมมีฟันไหม
เฮียต้นหักเลยเฮียหนักลุงชิบหาย
ได้ ได้กดถ่ายไหมนี่
กดอยู่เนี่ย
เออ
ลุง หนักลุงน่ะ มันหนักลุงน่ะ โอ้ยแปรกแกรกแกรก
เอออย่าเสียงดัง เดี๋ยวเจ้าของเขามาได้ยิ่ง
ตูม ต้นไม่อ่อนที่หายเลย
พูดพึ่งสวยด้วย อย่าให้มันชำรุด
พี่พี่
หักอย่างนี้ก็ด
พี่ พี่เด้อพี่ก้อนพี่ก้อน
ี
ตรงเนี้ยตรงที่พี่จูอยู่อะแกรกแกรกของลุงตูนเนี่ยแกรก
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
อืมโอ้สวยลังอ่ะเฮียลุงตัดไหม
นี่นะครับนี่นะครับ
เออมา
กูเจ็บอ่ะ
อุ้ยหัวโคตรสวย
จากขั้วรสดีเลยนะเนี่ย
อุ้ยรังไม่เป็นไรเลย
ไหนโดลบมาทางนี้มาทางนี้
สนสนสนมึงมาช่วยกูดิ
ไม่ช่วยได้ไง
ชึบ
เออนั่นแหละ
หลักลุงตู่นั่นแหละ
ตอนนี้ลุงกำลังเอานะฮะ
ไปตัดโคนข้างหน้าแล้วบอก
แม่งไอ้เหี้ยพึ่งว่าแล้วมันต้องไปทั้งคนทั้งพึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแอง
ตูม
หักเลย
พี่ก้อนได้ยินที่หนูพูดไหม
มึงบอกว่าหัก
ควันมัน
ลุงลุงลุงตัด
มึงจะบอกว่าหักหักทำไมเรา
ลุงตัด ลุงตัดตรงนี้ มันมองไม่เห็น
มันหนักลุงเหรอ
ไม่ไม่เท่าไหร่เด้นี่
แต่ก็พอได้ รังอ่ะสวย
น้ำไม่เท่าไหร่ดิดู
รังสวยเลยอะ
ได้อยู่ ถ้าปล่อยไว้ล่ะ
ปล่อยไว้มันก็สวยเลยแหละเต็ม
โคนก็ใหญ่
อืมอันนี้น่าจะเพิ่ง
ลุงลุงออกก่อนนะ
ไม่ถึงยี่สิบวันเนาะถึง
เดี๋ยวติ๊กเดี๋ยวมันจะติ๊ก
ไม่ติดดอก
อืมอืม
นี่เต็มอยู่
แต่ไรเอารัง ถ้าเราไม่เอาคนอื่นเขาก็เอา
นี่นี่วันนั้นแหละที่เอาเดือนห้ากับลุงเป็นอย่างนี้แหละ
เอาดู ดูถือ
ชิบไปดูโคตรหนัก
หนาหัวอุ้ย
ไป ไปข้างบน ข้างบนก่อน
ต้องไปดู
ต้นไม้เขาหักเลย
ต้นไม้หักเลยเหี้ย
เออ
หนักใครวะ
โคตรโหด
หนักลุงเลย
เอาซะต้นไม้หักเลย น้ำก็เต็มอยู่
ไหนเออได้อยู่
ไปไปวิ่งวิ่งไปตรงถนน
นี่ต้องปล่อยที่นี่แหละดูเอาแม่มันปล่อยที่นี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย อ่ะปล่อยเลย
เออ
มันหนักลุงอ่ะ หนักลุง
เขี่ยเลย ปล่อยเลยรังจะขาดแล้วด้วย
ลุง
ไหน เคลียร์วะ นี่ เอา
มันหนักใครอะมันหนักลุงหรือเปล่าโอ้อ่อนนั่นแล้วก็
เคลียร์ลง อืมสวย
เอ้ยแม่มันบินเนี่ยมึงแก
อืม สวยงามมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ๊บนะเข้าไป
สวยงามมากครับ นี่ครับ สามพรานครับ ผู้เห็นผึ้งมิ่ม
พานตูตกต้นไม้ตายไปแล้ว
เมื่อกี้มีฉากเสียงตายด้วยนะครับ
ถ่ายเห็นพอดีเลยนะ
นี่